สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ในเทปนี้รายการ Thajamu จะขอเล่าถึงวิธีการบูชาพญานาคและความเชื่อแต่โบราณที่ว่าพญานาคทั้งสี่ตระกูลนั้นมีอิทธิฤทธิ์และประทานพรอะไรให้กับเรากันบ้าง เทปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่งต่อถึงผู้ที่มีจิตใจเคารพนับถือและเป็นสายญาณนาคราชค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการบูชาพญานาค แน่นอนว่าควรรู้ตำนานพญานาคเสียก่อนนะคะ ตามความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาว่าไว้ องค์พญานาคนั้นเป็นสัตว์ในตำนานที่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ มีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ซึ่งมีหงอน ลำตัวมีเกล็ดปกคลุมเหมือนปลา มีหลากสีแตกต่างกันไปตามตระกูลและบารมีค่ะ โบราณว่าไว้ว่าพญานาคบางตนนั้นมีพลังวิเศษสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์และสัตว์ต่างๆได้ มีอิทธิฤทธิ์และฤทธิเดชมากมาย รวมถึงภายในร่างกายของพญานาคนั้นมีพิษร้ายแรงมากถึง หกสิบสี่ ชนิดด้วยกัน ทำให้ในทุกๆ สิบห้า วัน พญานาคจะต้องคายพิษทิ้งในที่เร้นลับ เพราะหากไม่ทำการคายพิษทิ้งไป พิษนั้นก็จะย้อนเข้าตัวได้ อีกทั้งพญานาคยังต้องอ้าปากอยู่ตลอดเวลา เพื่อระบายความร้อนจากพิษที่อยู่ในร่างกายออกมานั่นเอง เมื่อพญานาคสิ้นอายุไข หากแปลงร่างเป็นมนุษย์หรือสัตว์ชนิดใดอยู่ ก็จะกลับคืนสู่ร่างพญานาคดังเดิม หากเป็นพญานาคที่มีบารมีสูง อยู่ในตระกูลสูง ร่างกายจะแตกดับและสลายไปในทันที ส่วนพญานาคตนอื่นๆ บ้างจะขดตัวเป็นบัลลังก์ ซึ่งภายหลังถูกเรียกว่านาคบัลลังก์ บ้างก็นอนราบเหยียดยาวและกลายเป็นหิน ไม่ได้มีการย่อยสลายไปเหมือนซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และมักพบร่างที่สิ้นอายุไขของพญานาคในถ้ำลึกหรือใต้แม่น้ำใหญ่ เป็นเหตุให้ปัจจุบันมีหินขนาดใหญ่ บางแห่งซึ่งมีรูปร่างคล้ายคลึงกับพญานาคที่ถูกคาดการณ์ว่าเป็นร่างของพญานาคที่สิ้นอายุไขโดยแท้จริง ตามเรื่องเล่าขานและนิทานปรัมปราจากผู้ที่บูชาพญานาค พญานาคจัดเป็นตระกูลใหญ่ๆ ซึ่งมีฤทธิเดชมากด้วยกันถึงสี่ตระกูล ซึ่งจะมีอำนาจ ฤทธา สี ถิ่นที่อยู่อาศัย รวมถึงจำนวนพญานาคในตระกูลที่มากน้อยแตกต่างกันไป ตระกูลที่หนึ่ง พญานาคตระกูลวิรูปักษ์ ตระกูลสีทอง เป็นพญานาคชั้นสูง ชนชั้นปกครอง ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ เช่นเดียวกับนางฟ้าเทวดา คือเกิดแล้วโตเลยในทันที เชื่อว่าเป็นพญานาคที่มีพลังอำนาจมากที่สุด มีเกล็ดสีทองคำบุษริน หรือสีทองมหิทาสุวรรณชาติ มีอาหารเป็นทิพย์ อาศัยอยู่ที่ทิพย์วิมาน พญานาคตระกูลนี้ถือเป็นพญานาคที่มากบุญบารมี ตระกูลที่สอง พญานาคตระกูลเอราปถะ ตระกูลสีเขียว พญานาคซึ่งเชื่อว่าพบได้มากที่สุดในสี่ตระกูล ส่วนมากถือกำเนิดแบบอัณฑชะหรือเกิดจากไข่ มีร่างกายเป็นสีเขียวมรกตงดงาม ไม่แพ้ตระกูลวิรูปักษ์ อาศัยในเมืองบาดาลลึกลงไปจากใต้ดิน สิบแปด กิโลเมตร บางพวกอาศัยในถ้ำลึกถึง แปดร้อย กิโลเมตร แต่มักแปลงกายขึ้นมาบนโลกมนุษย์บ่อยครั้ง จึงมักได้ยินตำนานรักมากมายของนาคตระกูลนี้กับมนุษย์ ตระกูลที่สาม พญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะ หรือตระกูลสีรุ้ง พญานาคซึ่งโดดเด่นในเรื่องความงดงามตระการตา ส่วนมากถือกำเนิดแบบชลาภุชะ หรือจากครรภ์เป็นตระกูลที่พบได้น้อยที่สุด และมีถิ่นที่อยู่อาศัยลึกลับมากที่สุด พญานาคตระกูลนี้มีหลายสีด้วยกัน บางตนมีเกล็ดหลายสีในตนเดียว และโดยส่วนใหญ่มีสีเลื่อมลุ้งมรุรี ตระกูลที่สี่ตระกูลสุดท้าย พญานาคในตระกูลกันหาโคตมะ หรือตระกูลสีดำ พญานาคที่มีฤทธิเดชมากไม่แพ้พญานาคตระกูลอื่น แต่ไม่ถือเป็นพญานาคชนชั้นสูง เนื่องจากถือกำเนิดจากสิ่งหมักหมมและเหงื่อใคร เป็นพญานาคที่ได้ชื่อว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด มีที่อยู่ที่เร้นลับและพบเจอตัวได้ยากมากที่สุด มากถึงที่สุดเพราะมักจะนอนหลับเป็นระยะเวลานาน มีกายเป็นนิลการมหิธร มีเกล็ดเป็นนิลปาสรอมรสุภรัตน์ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริวารของพญานาคในตระกูลอื่นๆ ต่อไปมาดูกันว่าพญานาคแต่ละตระกูลมีความเชื่อในเรื่องของอิทธิฤทธิ์และบันดาลอะไรให้กับเรากันบ้าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ ตระกูลแรกเป็นตระกูลใหญ่สุดคือพญานาคตระกูลวิรูปักษ์หรือสีทอง พญานาคสีทองเป็นนาคสายปกครอง โดดเด่นด้านอำนาจบารมี พญานาคตระกูลนี้ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งพญานาค มีหน้าที่สั่งการควบคุมบริวารพญานาคทั้งหลาย ให้ไปทำภารกิจต่างๆ จึงมีเรื่องเล่าว่าพญานาคตระกูลนี้เก่งเรื่องการเมืองการปกครอง การดูแลบริวาร จึงจัดให้พญานาคตระกูลนี้เป็นตัวแทนแห่งอำนาจ วาสนาบารมีนั่นเอง เทคนิคการขอพรจากพญานาคตระกูลวิรูปักษ์หรือสีทอง ให้เน้นขอพรในเรื่องอำนาจ ขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ขอการสอบแข่งขัน ขอให้มีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ ขอการเดินทางไปต่างประเทศ รายชื่อพญานาคชั้นสูงชั้นผู้ใหญ่ตระกูลสีทองวิรูปักษ์ก็คือ พญาสุวรรณนาคราช และพญามุจรินนาคราชเป็นต้น ตระกูลที่สองคือตระกูลเอราปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว พญานาคสีเขียวเป็นสายเสน่ห์เมตตามหานิยม โดดเด่นเรื่องรูปโฉมงดงาม มีวาจาเป็นทรัพย์ ใครเห็นเป็นต้องรักต้องหลง พญานาคตระกูลสีเขียวนี้ตำนานเล่าว่ามีความใกล้ชิดกับมนุษย์เยอะที่สุด อีกทั้งเป็นสีผู้คนนิยมบูชากันเยอะมาก จุดเด่นของพญานาคตระกูลสีเขียวคือ มีนิสัยอบอ้อมอารี ชอบเดินทางท่องเที่ยวหาประสบการณ์ใหม่ๆ มีอารมณ์สุนทรี ทั้งยังมีนิสัยรักสวยรักงามเจ้าเสน่ห์ ดังนั้นในประวัติตำนานต่างๆของไทย มักจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคสีเขียวขึ้นมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพญานาคตระกูลนี้ขึ้นชื่อเรื่องการถือสัจจะรักษาคำพูดเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้ที่ต้องการขอพรกับท่านต้องเป็นคนซื่อสัตย์รักษาคำพูดยิ่งชีพเท่านั้นถึงจะบูชาแล้วเจริญรุ่งเรือง พญานาคตระกูลนี้มักได้รับความนิยมในกลุ่มคนทำงาน วงการบันเทิง ดารานักแสดง เพราะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมนั่นเอง เทคนิคการขอพรจากพญานาคตระกูลสีเขียวหรือตระกูลเอราปถะ ให้เน้นขอพรเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม การใช้วาจาเรียกทรัพย์ อาชีพที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำมาหากิน หรือขอพรให้เวลาใครพบเห็นเรา แล้วต้องรักและถูกชะตา เหมือนดังต้องมนต์พญานาคนั่นเอง รายชื่อพญานาคชั้นผู้ใหญ่ตระกูลสีเขียวคือ พญาศรีสุทโธนาคราช และพญาศรีสัตตนาคราชเป็นต้น ตระกูลที่สามคือตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้งหรือหลากหลายสี พญานาคสีรุ้งเป็นนาคที่โดดเด่นเรื่องคุณธรรม การทำความดี คุ้มครองชีวิต หรือขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ พญานาคตระกูลสีรุ้ง ในตำนานเล่าว่าเป็นนาคที่รักสันโดษ ฝักใฝ่ความดี ชอบศึกษาธรรมะ ชอบฟังเทศน์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในตำนานมักพูดถึงนาคตระกูลสีรุ้ง ว่าชอบแปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อขึ้นมาฟังธรรมะกับพระเกจิชื่อดังอยู่บ่อยครั้ง จุดเด่นของพญานาคตระกูลสีรุ้ง มีนิสัยรักสงบ ชอบปลีกวิเวก เน้นจำศีลภาวนาเป็นหลัก เป็นนาคที่มีจิตเมตตาสูง ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่คิดร้ายกับใคร มักจะเห็นได้ว่าจะมีการปั้นพญานาคสีขาวอยู่ตามวัด อยู่ใกล้กับพระพุทธรูปเยอะเป็นพิเศษ เพราะนาคตระกูลนี้ชอบเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนั่นเอง เทคนิคการขอพรจากพญานาคตระกูลสีรุ้งหรือตระกูลฉัพพยาปุตตะ ให้เน้นขอพรในเรื่องของความปลอดภัย แคล้วคลาด ขอสติปัญญา ความฉลาด ขอให้หายจากโรคภัย ขอให้สุขภาพแข็งแรง รายชื่อพญานาคชั้นผู้ใหญ่ตระกูลสีรุ้งหรือฉัพพยาปุตตะก็คือพญาภุชงค์นาคราชเป็นต้น พญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะนั้นจะมีลำตัวทั้งสีขาว สีฟ้า สีแดง สีส้ม จะจัดอยู่ในตระกูลพญานาคสีรุ้งทั้งสิ้น การดูง่ายๆคือพญานาคที่ไม่ใช่สีทอง สีเขียวหรือสีดำ จะถูกนับว่าเป็นพญานาคสีรุ้ง ฉัพพยาปุตตะทันที ต่อไปตระกูลที่สี่ ตระกูลสุดท้าย กันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคสีดำเป็นนาคที่ขึ้นชื่อว่ามีพละกำลังมากที่สุด เป็นที่เกรงกลัวของเหล่าภูตผีปีศาจและอสูร มักได้รับหน้าที่ในการดูแลพิทักษ์สมบัติ ในตำนานเล่าว่าพญานาคสีดำนั้น เป็นนาคที่ห้าวหาญดุดัน มั่นใจสูงมากที่สุด แถมตำนานที่เล่าถึงพญานาคตระกูลนี้ยังมีไม่มากนัก เนื่องจากเป็นนาคตระกูลที่มีที่อยู่อาศัยลึกลับ ว่ากันว่ามักอยู่ตามภูเขาหรือใต้ทะเลที่ลึกมากๆ พญานาคตระกูลสีดำนิยมบูชากันมากในวัดที่มีอาถรรพ์หรือมีสิ่งไม่ดีเล่นงาน ดังจะเห็นได้ว่าหากวัดไหนที่มีเรื่องเล่าภูตผีปีศาจหรือที่ไหนเจ้าที่แรงจนสร้างไม่เสร็จ มักจะแก้เคล็ดเพื่อการสร้างพญานาคสีดำเอาไว้ ขับไล่ภูตผีปีศาจความอัปมงคลออกไป เพื่อดึงความเจริญเข้ามา นอกจากนี้พญานาคตระกูลนี้โดดเด่นเรื่องของการบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้ที่ขอพรอีกด้วย เพราะได้ชื่อว่าเป็นนาคเฝ้าทรัพย์นั่นเอง เทคนิคของการขอพรจากพญานาคตระกูลสีดำหรือกันหาโคตมะ ให้เน้นขอพรเรื่องความมั่นใจ การเจรจาการค้า ขอโชคลาภ ขอให้สิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต รายชื่อพญานาคชั้นผู้ใหญ่ตระกูลกันหาโคตมะหรือสีดำ คือ พญาดำแสนสิริจันทานาคราช และพญานิลการนาคราชเป็นต้น ต่อไปเรามาดูเคล็ดลับการบูชาพญานาคให้ชีวิตรุ่งเรือง การบูชาพญานาคควรบูชาทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำ นำรูปหรือรูปปั้นของพญานาคที่บูชามาแช่น้ำ พรมด้วยน้ำหรือทาด้วยน้ำมันจันหอม ถวายผลไม้เช่นกล้วยมะพร้าว ส้ม ห้ามถวายเนื้อสัตว์เด็ดขาด บูชาด้วยดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอมอย่างดอกมะลิ ดอกบัว นั่งสมาธิสวดมนต์อุทิศบุญถวาย สวดคาถาและอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา และที่สำคัญ ตนต้องประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้เราจะขอพูดถึงบทสรุปของการขอพรพญานาค สำหรับใครที่ต้องการขอพรพญานาคให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ก่อนอื่นควรพิจารณาดูก่อนว่า ความต้องการของเรานั้นตรงกับพญานาคตระกูลไหน เช่น หากต้องการเรื่องการเลื่อนยศหรือหน้าที่การงาน ก็ให้บูชาพญานาคตระกูลวิรูปักษ์สีทอง แต่ถ้าต้องการผู้คนรักใคร่เมตตามหานิยม ก็ให้บูชาพญานาคตระกูลสีเขียวเอราปถะ ส่วนการบูชาพญานาคนั้น จะบูชาแบบดูภาพ แล้วระลึกถึงท่าน หรือจะหาเช่าวัตถุมงคล แบบตั้งบูชา จุดธูปเก้าดอก ท่องคาถาบูชาก็แล้วแต่ความสะดวกของเราได้เลย เพราะขอเพียงตัวเรามีจิตศรัทธาต่อท่านและเป็นคนดี เชื่อว่าพญานาคนั้นจะมาให้พรเราแน่นอน และเทปนี้รายการ Thajamu มีคาถาท่องบูชาพญานาคทั้งเก้าพระองค์ เป็นเก้านาคาธิบดีมาฝากนะคะ ให้ท่องนะโมสามจบแล้วตามด้วย อะมุหะกะสุภุนะยะคะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคี นาคะ ลาโภ ลาภะ โภคา โภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ จบกันไปแล้วสำหรับบทนี้คือ ฤทธานุภาพของพญานาคตระกูลต่างๆ และการกราบไหว้บูชาขอพรองค์ท่าน สิ่งสำคัญไปกว่าการขอพรนั้น คือตัวท่านจะต้องสั่งสมบุญญาบารมี เพื่อแผ่เมตตาให้กับองค์พญานาคเสียก่อน และขอบารมีองค์พญานาคมาปกปักคุ้มครองเราต่อไป ขอได้โปรดจำไว้ว่า ดอกไม้บานเองเมื่อถึงเวลา ความดีที่สั่งสมมา เมื่อถึงเวลาก็ส่งผลเอง จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ